สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันจันทร์นะคะเด็กมาเจอกับครูแต้ววิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆคะอาทิตย์นี้นะคะ เราอยู่ในช่วงวิชาภาษาไทยวันนี้ครูแต้วนะคะจะมาขึ้นบทเรียนเกี่ยวกับจังหวัดค่ะเด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเด็กๆอยู่จังหวัดอะไรคะใช่ค่ะจังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูแต้วก็จะมีเพื่อนๆของเด็กๆเนี่ยมาพูดภาษาท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ
ไปกินขนมกันไหม
อีกครั้งนะคะ
ไปกินขนมกันไหม ไปไหนกันหมา
อีกครั้งนะคะ
ไปไหนกันหมา ไปไหนกันนะ
อีกครั้งนะคะ
จะไปไหนกันนะ ไปมาไปเลย
อีกครั้งนะคะ
ไปมาไปเลย รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกัน
อีกครั้งนะคะ
รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกัน
ไปกินขนมกันไหม
อีกครั้งนะคะ
ไปกินขนมกันไหม ไปไหนกันมา
อีกครั้งนะคะ
ไปไหนกันมา จะไปไหนกัน
อีกครั้งนะคะ
จะไปไหนกัน ไม่ไป ไปเลย
อีกครั้งนะคะ
ไม่ไป ไปเลย รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกัน
อีกครั้งนะคะ
รู้เรื่องเดี๋ยวเจอกัน
เป็นยังไงคะเด็กๆภาษาท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีนะคะครูแต้วก็เลือกเอ่อของอำเภอบ้านลาดนะคะ ซึ่งจะเป็นพูดเกี่ยวกับเพชรบุรีเลยค่ะ วันนี้นะคะครูแต้วก็จะมาบอกเด็กๆว่าจังหวัดเพชรบุรีค่ะเด็กๆคำขวัญนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแต้วจะพูดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนๆเราพูดกันค่ะเด็กๆคะวันนี้คำขวัญจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ของเราก็คือเขาวังคู่บ้านค่ะ ขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงามเอ๊เด็กๆคะวันนี้เรามีท่าทางมาให้ทำกันด้วยนะคะ เด็กลองไปทำตามเพื่อนๆเลยค่ะ
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแต่ธรรมะทะเลงาม
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็ไปฟังเออไปดูเพื่อนๆนะคะ ได้พูดภาษาท้องถิ่นแล้วก็คำขวัญเพชรบุรีนะคะ วันนี้ครูต้าก็จะมาแนะนำเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานค่ะเด็กๆคะขนมหวานที่ดังนะคะ ในจังหวัดเพชรบุรีก็ได้แก่อะไรคะหม้อแกงค่ะแบบนี้เลยนะคะเด็กๆคะหม้อแกงนะคะ เป็นขนมที่ดังในจังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลค่ะเขาวังนะคะที่คนต่างจังหวัดก็จะมาเที่ยวจังหวัดเรานะคะเด็กๆคะช่วงนี้นะคะเด็กๆก็จะไปเที่ยวงานอะไรคะงานพระนครคีรีนะคะ ก็จะร่วมรำลึกถึงจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ประวัติความเป็นมาค่ะเด็กๆว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เด็กๆไปเที่ยวเด็กก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเด็กๆก็จะอย่าลืมใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์เยอะนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเมื่อเรารู้เกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีแล้วเด็กๆคะเราจะมาเรียนภาษาไทยต่อเลยค่ะ วันนี้ครูต้าจะขึ้นชอช้างค่ะเด็กๆคะวิธีการเขียนชอช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆดูนะคะ การเขียนชอช้างนะคะ เราก็จะเริ่มจากหัวเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะเริ่มจากหัวด้านนี้ค่ะ อ้าวเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างทำเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กโค้งไปค่ะ แบบนี้แล้วก็ขีดลงมาตรงๆ เด็กๆตรงนี้นะคะครูเต้าอนุโลมค่ะ เด็กจะขีดตรงก็ได้นะคะ หรือใครเก่งก็เอียงคอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขีดค่ะ ลากขึ้นไป แล้วก็เอาหางนะคะเข้าไปติดหัวเลยค่ะอ้าวแล้วก็ดึงออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะครูเต้าก็จะให้นะคะครูจุ๊บขึ้นแบบแบบนี้นะคะ ผู้ปกครองก็รบกวนนะคะ ติ๊กแบบครูเต้าเลยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้เขียนได้นะคะ ต่อไปค่ะเด็กเราก็เริ่มหัวข้างบนค่ะ ลากลงมาแบบนี้อ่าลากขึ้นไปแล้วโค้งค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆลากตามเส้นปากขีดนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องขีดเยอะ แล้วก็ขึ้นไปค่ะ เอาหางเข้าด้านในแล้วดึงแบบนี้ เด็กๆนะคะ มักจะเขียนผิดบ่อยๆเลย เด็กๆชอบทำหัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็บานๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็ดูคลิปครูเต้านะคะ แล้วก็ฝึกเขียนนะคะ วันนี้นะคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดเพชรบุรีไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะว่าเด็กๆอยู่จังหวัดอะไร แล้วอย่าลืมท่องคำขวัญกันนะคะ วันนี้นะคะครูเต้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ